ตอสโตเยฟสกี้ลีโอตอลสตอยอันตันเชคอฟ พวกนี้ ลึกมากลึกมาก
ชื่ออะไร
แล้วกำลังมีการพิมพ์โดยสำนักพิมพ์คมบามีทุกเล่ม แต่บางเล่มเรื่อง นักพนันของตอสโตเยฟสกี้โอ้เจ็บปวดเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะพี่น้องคารามาซอฟ เป็นเรื่องราวของพี่น้อง3คนเกิดมาในท้องเดียวกันแต่คนละ character เลย
อืม
คนหนึ่งเป็นคนดีมาก คนดีที่มีเหตุการณ์หนึ่งที่ผมสะเทือนใจนะ คือแทนที่เขาจะคือมีเด็กคนหนึ่งอ่ะคือ ก้าวร้าวที่ทำลายคนอื่นไง ชายคนนี้ก็เลยยื่นนิ้วให้กัด เด็กคนนั้นก็กัดคือยอมให้ทำลายตัวเองแทนไง พี่น้องคารามาซอฟ ดังนะ แต่มันจะอ่านยากหนังสือพวกนี้ ส่วนหนังนี่ผมเอาลงไปให้ต็อกลงไปแล้วใน อย่างบราซิลนี่นะสองเรื่องนี้ ถ่ายทำไม่ค่อยดีแต่สะท้อนความเป็นบราซิล สะท้อนเมืองที่ชื่อ ว่าเมืองที่ใหญ่ที่สุดเมืองหนึ่งเรโอเล
City of God.
เมืองเขาเมืองหลวงเขาอะไรนะ
อ๋อริโอเดโรเอ้ยอะไรนะ
ไม่ เมืองหลวงเขานะครับ
ไม่ใช่ริโอเดโรสิเมืองหลวงเขาเมืองไอ้อะไรนะ
เดจานิโร
เรโอเด
เด
นะ
จาเนโร
จาเนโรนั่นแหละ
เจออะไร
คือเขาเมืองนี้เป็นเมืองของพระเจ้าใช่ไหมแต่มีในนั้นมี เรื่อง
City of God.
แก๊งเยอะมากแล้วโจรกรรมเยอะมากการฆ่าการเอาตัวรอดของมนุษย์สองเรื่องนี้ต่อกันนะ อนุญาตนะ
อันนี้มีซับไทยหรือเปล่าครับ
และ
หรือว่าออนฟิล์มมีซับไทย
มี เรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนชีวิตผมมาก เหมือนมาก
เรื่อง
ต้องไปดูละ
ๆแล้วคนที่แสดงก็ character เหมือนชีวิตผม
เอเนจี
ต้องไปดู เรื่องอะไรนะ
เอเนจี
แล้วเรื่องนี้ของหนังของอิสราเอลนะ มันก็มีบางคำนะดูแล้วมันรู้สึกว่ามันมีบางคำที่แบบ
ซีเรียสเนี่ย
คือเรื่องราวมันเยอะมากผู้ชายคนนี้นะคือมีเรื่องเยอะ
Yes.
คือการชีวิตเขานี่แบบเครียดมากมันมีแต่เรื่องแต่มันสะท้อนบางเรื่องกับบางคำ อันนี้ตอนสุดท้ายตอนจบของฮิตเลอร์ใช่ไหม ถ้าเราอ่านประวัติของฮิตเลอร์แต่ตอนจบเขารู้สึกยังไงเขาอยู่ยังไงตอนที่เขาจะฆ่าตัวตายเขาคิดอะไรเขาปล่อยให้แต่ละคนที่อยู่ข้างๆเขาฆ่าตัวตายยังไง เขาให้เผายังไงน้ำมันมันขาดแคลนขนาดไหนตอนนั้นเพื่อจะเผาร่างเพื่อไม่ให้ใครเก็บศพเขาได้ เขาทำยังไง ตอนสุดท้ายของฮิตเลอร์ อันนี้เป็นหนังนัว นะดูยากเป็นหนังจีนนะครับ
ฟิล์มนัว
ดูยากเปียโนนี่ก็อันนี้ดี
ฮิตเลอร์
ต้องเป็นหนังนอกกระแสนะถึงจะ
หนังอันนี้เรื่องหนึ่งประมาณเกือบ2 ชั่วโมง
ประมาณ2 ชั่วโมงอันนี้ K2 ก็เคยดูใช่ไหม การปีนเขา อันนี้เรื่องนี้ดี หนังใหม่ คูนี่ใช่ไหม จอร์จคูนี่ เขามีหน้าที่คือผู้ชายคนที่แสดงหนังไหนเอามาดูเลยนะเขามีเสน่ห์มากเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์
แก่ละ
แต่มีเสน่ห์ ในหนังเรื่องนี้เขามีหน้าที่อย่างเดียวคือ เป็นบริษัทที่ไล่คนออก เช่นสมมติบริษัท A เขาต้องการปรับองค์กรเขาต้องการไล่คนออก200คน คนนี้ก็จะรับเหมาเป็นคนแจ้งในการไล่ออก แต่ชีวิตเขาเจ็บปวดมากสุดท้ายจะเป็นคนที่โดดเดี่ยวเขาสะท้อนถึงชีวิตที่โดดเดี่ยวของมนุษย์คนหนึ่ง ที่สุดท้ายไม่มีใครเลย แต่เขาบินมากที่สุดในโลกอะไรเงี้ย หนังดี อะไร ก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยหนังไทยนะ เราเคยรู้ไหมว่าโป๊ปมีผู้หญิงคนหนึ่ง ถูกลบออกจากคนที่เป็นโป๊ปในโลก สันตะปาปาเนี่ย มีคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
อืม
แต่เขาถูกลบออกจากบริษัท